คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้พบกับซ้อยกซดนะคะจะพาพี่มาเล่นเกมขุดทองในค่าย พี จี สล็อตกันนะอ่าเปิดกันที่ bet เท่าไหร่ดี bet สิบแปดบาทเหรอ bet ยี่สิบไหมล่ะ bet สามสิบไหมล่ะเอา bet ยี่สิบละกัน เริ่มเลยอภินิหารจะเกิดขึ้นหรือเปล่า อภินิหารจะมาไหมวันนี้จะได้เป็นลูกรัก พี จี หรือเปล่าฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดสับตะไคร้ไว้ให้ซอด้วยนะจ๊ะพี่พี่จ๋า เออยังไงสิ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันนี้ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่านะลูกรัก พี จี นะ มีทุนมา สามพัน กว่าเนาะ สามพันสองร้อย ใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้ยมาแบบอารมณ์เจาะที่ละหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย ขอแบบตึงๆเลยได้ไหม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะเพิ่ม bet ไหมล่ะ bet สามสิบละกัน ไปจ้าไปจ้าเอาไปจ้าไปกันโต โอ้ เอาอย่างวะ เราต้องแบบขยับเบ็ดไปเรื่อยๆนะพี่นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ตื่นหน่อยค่ะฮัลโหล ฮัลโหล ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับขุดทองเลยแม่ เย่ละ พอขึ้นเบ็ดปุ๊บเจ๊งเหลือพันแปดแล้วนะโว้ย เหลือพันแปดแล้วนะโว้ย ว้าวมาแล้ว scatter bet สามสิบดูซีจะจ่ายเท่าไหร่ อุ้ยอุ้ย ทองเต็มเลย อุ้ย scatter สี่ตัว พระเจ้าจอร์จจ่ายเท่าไหร่เลยนี่แมตช์นี้มาก่อนหกร้อยสามสิบเปิดหัวช่ำๆ ยังไง เออ ยังไงสิ ฟรีในฟรีจ้า ปึ้งมาแล้วเข้าฟรีในฟรีว่ะแตกในว่ะ ได้เพิ่มอีกเท่าไหร่อีกสิบหมุนพระเจ้ายอดมันยอดมาก วันนี้ล่ะลูกรัก พี จี ของแท้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่จ๋าใครอยากตามนะคะก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะรอดูก่อนว่ามันจะปังไหมเนี่ยให้มันจบก่อนเนาะ อุ้ยอุ้ยคูณเก้าสิบเมื่อกี้ไม่แตก เสียดายจัง เสียดายจังอุ้ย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 โอ้โหไม่คอมโบเลยอ่ะ ขอแบบตึงๆเลยได้ไหม ตึงๆไปเลย แย่ละว้าวหมุนทิ้งหลายรอบเลย ห้าร้อยสิบเจ็ดอารมณ์จอจัง ขอแบบว้าวๆได้ปะ อ๋อได้ฟรีอีกทีนี่นาบวกอีกห้าหมุนจัง ของดีวันนี้ วันนี้ขุดทองมาดีมากพี่ๆค่าย พี จี สล็อตนะสล็อต พี จี ว้าว สองพันแปด สวยสวยแมตช์นี้ขี้แตกแน่บอกให้ สี่พันละ กดตัดบ้างเออกดตัดบ้าง อุ้ยเป็นไงเป็นไง ตัดถูกเป็นไงมือดีพระนคร <laughs> มือดีพระนครตัดปุ๊บได้เพิ่มอีกสิบหมุนอะ ตึงปะล่ะ มันตึงมันจึงมาก สวยคูณเต็มไปเลยครับน้องๆ เออ ยังไงสิ ขอดีๆอีกสิบสี่หมุนน่ะอย่าว่าวอย่าว่าว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สวยแบบนั้นแหละสวย เรียบร้อยแมตช์นี้ ปึ้ง <laughs> สี่พันเจ็ดหานอนมาเต็มที่ขี้ก็เต็มกางเกง <laughs> มาละมาละ อีกสิบสองหมุนดูสิ อุ้ย scatter แมตช์นี้แม่งโคตรท่วมอ่ะ หมื่นสองเลยนะเว้ย แล้วคูณแปดสิบกว่าแล้วอ่ะ ไปกันต่อไปกันต่อไปต่อไม่รอดแล้วนะ ยังไงยังไง กดตัดบ้าง เอาแย่ละ ตัดผิดชีวิตเปลี่ยน scatter ห้าหมุนสุดท้าย โอ้ย ไม่ตัดละ เออ พอไม่ตัดแล้วสวย <laughs> สวย ขี้แตกมาเต็มข้อล้อเต็มเครื่อง ปึงสี่พันแปดจ้า วิแมทเดียว เบสสามสิบแตกหมื่นเก้าอะค่ะน้องๆ โคตรตึง จบ ว้าว มาเต็มเครื่องหมื่นเก้าใครพอแล้วพอแล้วเลิกเล่นเลิกเล่น ใครอยากตามตามได้นะคะ ดูคลิปใต้ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะพี่พี่จ๋าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย